สวัสดีครับ JackRaweepath นะครับ ก็ทีมงานสมบัติเน็ตเวิร์ก ก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ มาโอนเงินนะครับ มาโอนเงินอีกรอบหนึ่งตอนนี้อยู่บนเขา บนโขดหินเลยครับวันนี้ บรรยากาศ นะครับ ลองดูครับ ให้ดูนะครับ ออฟฟิศที่ทำงานผมอยู่ไหน ยืนอยู่บนโขดหินครับนั่งทำงานอยู่ที่โขดหินนี่นะครับ โอนเงินเข้าบริษัทสั่งซื้อสินค้า นะครับบริษัทก็ จัดส่งให้ แต่จริงๆง่ายกว่านั้นครับผมมีจริงๆผมมี MLV Plaza อยู่นะครับ MLV Plaza นี่ก็คือเป็นร้านค้า อัจฉริยะออนไลน์ หอบครับเหนื่อย เดินขึ้นเขามา ร้านค้าอัจฉริยะออนไลน์นะครับ ซึ่งจะเป็นร้านค้า MLV Plaza ของผมนะครับ ก็ สามารถช้อปปิ้งได้เลยครับเข้าไปดูได้เลยนะครับ www MLV Plaza แล้วก็โคล .com แล้วก็ backslash นะฮะ54556นะครับเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นร้านค้าออนไลน์ผมนะครับ ก็จะมี สินค้าอยู่ในนั้น ท่านสามารถช้อปปิ้งได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับเราก็สามารถทำการตลาดตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับผมโอนเงินเข้าบริษัทเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างแล้วครับ สมุนที่ตามมา2ตัว จัสมิน นะจัสมินกับซันนี่ นักล่านะฮะ ขุดดินหาอะไรมั้ย หาอะไร ซันนี่ ขุดหาอะไร ฮะ ขุดหาอะไร ขุดหาอะไรอ่ะ นะครับ โอ้โหนะครับ สองตัวเนี้ย นะฮะ อันนี้คืนนี้ก็มานั่งทำงานอยู่โขดหินนะครับสบาย นะครับรับดวงธรรมชาตินะ มันเป็นเขา นะครับ อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ครับ